สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการขับรถเล่น นะครับรายการนี้เป็นรายการขับรถพาทุกท่านไปเที่ยว เราจะมีรถที่จะมานำเสนอให้ทุกท่านได้รู้จักกันนะครับ แล้วก็พาไปเที่ยวในพื้นที่ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะไปกินไปเที่ยวไปช้อปปิ้งหรือไปทำอะไรที่เป็นไลฟ์สไตล์ที่พวกเราทำกัน วันนี้คุณอยู่กับ EP แรกนะครับ ยังไงก็ตามติดตามกันไปต่อเนื่องนะครับ กับรายการขับรถเล่น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ ในวันนี้เราจะไปที่ไหนกัน เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปขับรถเล่นกันครับ รถ Mazda CX-30 นะครับ มีการออกแบบภายใต้ คอนเซ็ปต์ Less is more เรียบหรูดูดีนะครับ เป็นปรัชญาการออกแบบที่โดดเด่น ภายใต้คำว่า Kodo Design ของ Mazda นะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆ คนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Mazda อยู่แล้วเนี่ย ก็จะรู้จักคำนี้ดีนะครับ และก็ได้ยินกันบ่อยๆ ว่า Kodo Design เป็นยังไง รถ Mazda CX-30 นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Skyactiv ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่มาพร้อมกับความแรงและก็ประหยัดน้ำมันนะครับ นอกจากนี้ยังมีระบบ i-Active Sense นะครับ เป็นระบบความปลอดภัยสูงสุดที่ Mazda ให้มารถคันนี้นะครับ ทั้งคันนะครับมีถึง 12 ระบบด้วยกัน ซึ่งเรียกได้ว่าขับขี่ได้อย่างมั่นใจแล้วก็ปลอดภัยแน่ๆนะครับ อย่างที่บอกครับมากับเครื่องเสียง Bose นะครับ ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ ใครที่รักการดูหนังรักการฟังเพลง ผมเชื่อว่าจะต้องรู้จักเครื่องเสียง Bose เป็นอย่างดีแน่นอน เพราะว่าเป็นเครื่องเสียงที่ได้รับความนิยมมากนะครับในโลกเลยทีเดียวนะฮะ ยังมีฟีเจอร์อีกเยอะแยะมากมายนะครับ เดี๋ยวผมก็จะอธิบายไปเรื่อยๆ ระหว่างที่เราขับรถเล่นนะครับอย่างที่บอกว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะไปไหนกัน เราจะ พาเพื่อนๆนะครับ ไปร้านกาแฟแห่งหนึ่งในจังหวัดปัตตานี ผมได้ยินมาว่าร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่ยอดนิยมของวัยรุ่นชาวจังหวัดปัตตานีเลย จะจริงยังไงมีเมนูมีอาหารเครื่องดื่มอะไรที่น่าสนใจ ร้านจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวเราขับรถเล่นไปดูกันครับ และตอนนี้ผมก็พาทุกๆคนนะครับ มาถึงบริเวณร้าน OWLY CAFE ด้วยเจ้า Mazda CX-30 ตัวนี้นะฮะ อยากจะบอกว่า ความรู้สึกในการขับขี่ โอ้โห มันนุ่มสบายมากๆเลยครับ ภายในเนี่ยนะครับ สวยงามมากๆ สมกับรางวัล Car of the Year จริงๆ แล้ววันนี้เราจะมาทานมื้อเที่ยงกันที่ OWLY CAFE ลองดูนะครับว่าเมนูวันที่เราจะทานวันนี้เป็นเมนูอะไร แล้วก็เครื่องดื่มหรือในร้านจะมีบรรยากาศยังไงบ้าง ตามผมเข้าไปดูเลยครับ นี่นะครับเราก็มาถึงแล้วนะครับ เป็นบรรยากาศของหน้าร้านนะครับ นี่คือคาเฟ่ OWLY CAFE นะครับ and Co เป็นคาเฟ่อยู่บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ สังเกตง่ายๆ จุดสังเกตง่ายๆก็คืออยู่ตรงข้ามธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาสงขลานครินทร์นั่นเองนะฮะวันนี้ รู้สึกว่าจะคึกคักเป็นพิเศษ เพราะว่าเป็นช่วงที่ทางรัฐบาลเพิ่งจะประกาศคลายล็อกดาวน์ลูกค้าก็จะเยอะนะครับ แต่ปกติร้านนี้ก็ลูกค้าก็เยอะหนาแน่นอยู่แล้ว เดี๋ยววันนี้ มื้อเที่ยง เราจะกินอาหารอะไรกัน เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูนะครับ แล้วก็ไปดูบรรยากาศด้วยว่ามันสวยงามขนาดไหนนะครับ หรือว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างตามผมมาเลยฮะ ซึ่งทางร้านก็จะมีมาตรการนะครับ ก่อนที่จะให้บริการลูกค้า ก็ขอความกรุณาสวมหน้ากากอนามัยก่อนเข้าใช้บริการนะครับ ทางนี้ก็ โอเคมีสถานประกอบการมี certificate นะครับ บอกว่าสถานประกอบการกิจการประเภทนี้ที่นี่นะครับ สะอาดปลอดภัย ป้องกันโรคโควิด -19 นั่นคือผ่านมาตรฐาน แล้วก็ พนักงานให้บริการเนี่ยมีวัคซีนครบแล้ว 2 เข็มทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่จะเข้ามาใช้บริการมั่นใจได้ว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับ เราจะผ่านประตูบานใหญ่เข้าไปดูบรรยากาศภายในนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง สวัสดีครับ ขออเมริกาโน่เย็น1แก้วนะครับ ที่นี่ก็จะมีทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะครับ อย่างวันนี้เนี่ย เมนูอาหารก็มีเยอะมากมายนะฮะ นี่ฮะ เข้ามานะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดเข้ามาเราก็จะมีฉากกั้นเพื่อที่จะป้องกัน การแพร่กระจายเชื้อนะครับ ก็ถือว่าทางร้านเนี่ยเอาใจใส่นะครับ ในการให้บริการลูกค้า มันปลอดภัยได้มาได้ครับ ปลอดภัยแน่นอน มีเมนูอาหารเพียบเลยนะฮะนี่ เยอะแยะมากมายนะครับ ส่วนเมนูเครื่องดื่มก็ เยอะแยะเช่นกัน นะฮะเราอยากทานอะไรก็ มาสั่งที่เคาน์เตอร์ แล้วก็ชำระเงินที่เคาน์เตอร์ได้เลยนะฮะเดี๋ยววันนี้ ผมและทีมงานก็จะ ทานทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะครับ ส่วนเมนูจะอร่อยยังไง เดี๋ยวเราสั่งแล้วชิมแล้วเดี๋ยวเรามาคอมเมนต์กันดูนะฮะ ระหว่างนี้เดี๋ยวก็พาไปชมบรรยากาศภายในร้านกัน หลังจากที่ขึ้นมารอบนชั้น2นะฮะเราสั่งอาหารไปจริงๆเมนูอาหารมีเยอะมากแต่ว่า วันนี้เรามากันแค่5คนเรามากัน5คนอาหารไม่กล้าที่จะสั่ง อะไรเยอะกลัวกินไม่หมดครับแต่ว่า พอดีว่าเจอไฮไลท์ทีเด็ดของที่ร้านนี่เลยฮะ เมื่อกี้ผมถามน้องๆเขาว่าเมนูอะไรที่เป็นเมนูที่แบบขึ้นชื่อที่สุดเขาบอกว่านี่เลยฮะ ข้าวผัดเอ้ยไม่ใช่สิข้าวน้ำพริกปลาทู นะครับเป็น signature ของร้านหน้าตาน่าทานมากฮะปลาทูเนี่ยเขาบอกว่า สั่งมาจากแม่กลองนะฮะเป็นปลาทูมาไกลมาก แล้วก็น้ำพริกเนี่ยเป็นสูตรดั้งเดิมของทางร้านเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านมันมาพร้อมกับเครื่องเคียงเยอะแยะมากมายเลย ผมยังไม่รู้ว่าจะกินยังไงหมดเลยนะฮะ อีกเมนูหนึ่งนะฮะเขาบอกว่าเนื่องจากที่บอกไปตอนแรกว่าร้านเนี่ยมันอยู่ตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยเมนูที่เด็กๆชอบสั่งมากที่สุดนะฮะเวลาเข้ามาที่ร้านเนี่ยก็คือข้าวไข่เจียวทรงเครื่อง โอ้โหเนื้อแน่นๆเครื่องแน่นๆน่าทานมากครับ อีกเมนูหนึ่งอันเนี้ย ไม่มีดราม่านะฮะประเด็นนี้ดราม่าอยู่ในโซเชียลตอนนี้ก็คือข้าวกะเพรากุ้งแต่อันเนี้ยกุ้งเยอะมาก แต่มีโปะไข่เจียวมาด้วยอันนี้ผมสั่งเป็นแบบพิเศษแล้วก็เรามีอีกอย่างหนึ่งรู้สึกจะเป็น ข้าวไก่กรอบใช่ไหมฮะข้าวไก่กรอบเดี๋ยวจะไม่มารออีกแป๊บหนึ่งโอเคแต่เราก็กินกันก่อนแล้วก็มีเมนูอะไรอีกเดี๋ยวค่อยไปดูข้างล่างนะครับยังไงก็ ขอตัวไปกินก่อนแล้วกันนะครับ มา ลองดูนะฮะที่นี่พริกน้ำปลาน่ากินมากนะ ข้าวมีไข่เจียวพริกน้ำปลา นะแล้วมีกุ้งกะเพรากุ้ง ไป กุ้งดีมาก เด้งมากฮะกุ้งเด้งมากมาลองฮะอยากให้มาลอง มาอีกเมนูหนึ่งฮะ ยำไก่กรอบราดข้าว น่ากินมาก ผมเลือกไม่ถูกเลยฮะตอนนี้อาหารเต็มโต๊ะไปหมด มาเป็นว่ามาลองดูนะฮะมาลองดู อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ว่า เข้ามาในร้านเราก็จะมีบรรยากาศที่เป็นโซน ภายในที่มีห้องติดแอร์นะครับเป็น2ชั้นตรงนี้ก็เป็นส่วนของภายนอกที่เป็นโซน outdoor ซึ่งเป็นสวน นะครับก็ได้รับความนิยมมากๆของกลุ่มวัยรุ่นที่มากัน หลายๆคนนะครับมานั่งบรรยากาศใครที่ไม่อยากแบบอยู่ในห้องแอร์ก็มาโซนสวนนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะมีต้นไม้ใหญ่แบบ ใหญ่มากซึ่ง ก็ เวลาที่แดดร่มลมตกก็นั่งตรงนี้ก็คือสบายมากๆเลยนะฮะก็จะมีวันนี้ มีลูกค้าอยู่เยอะพอสมควรครับก็ยังไม่อยากจะรบกวนเวลาของลูกค้ามากนะครับก็ พื้นที่ที่เป็น สวนนะครับก็นั่งได้สบายตั้งแต่กลางวันตอนเย็นตอนเช้านั่งได้ตลอดเวลานะครับตั้งแต่ร้านเปิดจนร้านปิดนะฮะ ด้านนี้จะเป็นสวนทางด้านหลังใครที่เบื่อความวุ่นวายทางด้านหน้าก็มาแอบหลบนั่งที่ด้านหลังได้แต่ว่าเราก็ยังมีทางด้านหน้าเดี๋ยวผมพาไปดูทางด้านหน้านะครับว่า พื้นที่นั่งทางด้าน outdoor ด้านหน้านี่เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็มีลูกค้าอยู่เยอะพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังไม่อยากจะรบกวนมากนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่นั่งทางด้านหน้าเราก็จะมีที่นั่งเราจะมองรถวิ่งไปรถวิ่งมาได้นะครับถือว่าร้านนี้ครบวงจรตอบโจทย์ทั้งลูกค้าที่อยากจะอยู่ด้านใน outdoor นั่งห้องแอร์เย็นๆหรือว่าจะมานั่งด้านนอกนะครับรับลมรับแสงแดดอ่อนๆทำให้รู้สึกว่าร้านนี้มีบรรยากาศที่หลากหลายผมว่าเหมาะแก่การที่จะลองมานั่งนะครับไม่ว่าจะทานกาแฟทานเครื่องดื่มอื่นๆมีเยอะแยะมากมายให้เลือกรวมทั้งรับประทานอาหารด้วยนะครับ ร้าน OWLY CAFE เปิดให้บริการวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับหยุดวันจันทร์1วันนะครับเปิดเวลาตั้งแต่9โมงจนถึง6โมงเย็นนะครับในช่วงนี้เพราะฉะนั้น แวะเวียนไปมาก็ มาทานอาหารทานเครื่องดื่มที่ร้านนี้ได้เลยเหมือนกันนะครับ แล้วเราก็สัมผัสบรรยากาศของร้านกาแฟที่แบบถือว่าชิคมากครับในจังหวัดปัตตานีผมว่าหลายๆคนที่ยังไม่มานะครับอย่าพลาดโอกาสเลยมาที่ร้านคาเฟ่ OWLY นะครับแห่งนี้มีทั้งอาหารมีทั้งเครื่องดื่มวันนี้เมนูอาหารที่เราสั่งมานี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้นนะฮะยังมีอีกเยอะแยะมากมายซึ่งผมว่าเมนูอาหารทุกๆเมนูเนี่ยอร่อยมากๆเพราะว่าทางร้านเลือกสรรแต่วัตถุดิบที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่เคยมาที่นี่ผม recommend ครับว่าให้ขับรถเล่นมาที่นี่สำหรับวันนี้รายการขับรถเล่น EP ที่1นะครับก็ขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนรายการนะครับ Mazda ปัตตานีนะครับสามแยกดอนลักบริษัทชูเกียรติยนต์จำกัดผู้แทนจำหน่ายรถยนต์ Mazda แห่งจังหวัดปัตตานีและนราธิวาสนะครับผู้ใดที่ สนใจเพื่อนๆที่กำลังมองหารถยนต์ใช้อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งหรือรถกระบะนะครับ Mazda 2 Mazda 3 Mazda CX-3 Mazda CX-30 Mazda Mazda CX-5 Mazda CX-8 นะครับ สามารถติดต่อเข้าไปได้ที่บริษัทชูเกียรติยนต์จำกัดตาม Facebook นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น Facebook ให้ขึ้น ที่ติดต่อให้นะครับ ลูกค้าก็สามารถติดต่อไปได้เลยสำหรับวันนี้ รายการขับรถเล่น ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้แล้วส่วน EP หน้าขับรถเล่น เราจะพาเพื่อนๆไปที่ไหนนั้น เดี๋ยวมาติดตามกันใน EP ถัดไปครับ ขอบคุณครับ